สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่หินโคราชสาขาจังหวัดนครราชสีมานะครับวันนี้จะพามาชมตัวอย่างลายหินต่างๆที่ทางร้านมีจำหน่ายนะครับเรามาชมพร้อมกันเลยครับ ลายแรกนะครับตัวนี้หินกาบจิ๊กซอว์สีดำแบบ7ชิ้นนะครับเดี๋ยวดูไปเร็วๆเลยนะครับเพราะว่าทั้งหมดมันมีหลายลายมากเลยครับไอตัวนี้ นะครับหินกาบจิ๊กซอว์สีสนิมแบบ7ชิ้น ตัวล่างจะเป็นหินกาบม่านน้ำตกนะครับซึ่งเกิดจากการเอาสันหินกาบนะครับมาประกอบกันเป็นหินกาบม่านน้ำตกตัวนี้จะเป็นสำเร็จรูปนะครับ ซึ่งสามารถ ชมรีวิวได้ในคลิปก่อนหน้าที่ผมรีวิวไว้แล้วนะครับ มาดูตัวนี้เป็นหินจิ๊กซอว์เหมือนกันนะครับจะเป็นจิ๊กซอว์ดำผสมทรายขาวนะครับ อันนี้ทรายขาวนี่กาบดำนะครับแบบ7ชิ้นนะครับตัวล่างนะครับหินทรายจิ๊กซอว์สีเขียวหน้าธรรมชาตินะครับแบบ7ชิ้น ตัวถัดมานะครับหินกาบ จิ๊กซอว์ผสมทรายเขียวนะครับแบบ7ชิ้น อันนี้ก็หินกาบจิ๊กซอว์ผสมทรายเขียวแบบ8ชิ้นนะครับ ตัวต่อไปนะครับตัวนี้หินทรายจิ๊กซอว์ สีเหลืองลายนะครับแบบ7ชิ้นนะครับ ตัวนี้หินทรายขาว หน้าธรรมชาติแบบ8ชิ้น สองตัวนี้ก็หินอ่อนจิ๊กซอว์นะครับตัวนี้จะเป็นหน้าเรียบผสมหน้ากระแทกตัวนี้ก็จะเป็นหน้ากระแทก มาดูตัวถัดไปนะครับตัวนี้หินจิ๊กซอว์ นะครับสีเหลืองทองหน้าเรียบสลับหน้ากระแทก ตัวด้านล่างก็ หินกาบจิ๊กซอว์สีดำแบบ8ชิ้นนะครับ ตัวนี้หินทรายขาวหน้าเรียบ ตัวนี้หินทรายขาวหน้าเรียบแบบ8ชิ้นนะครับ ตัวนี้ก็หินกาบจิ๊กซอว์สีสนิม แบบ8ชิ้นนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นมาถึงฝั่งของหินกาบตารางนะครับตัวนี้จะเป็นขาวลาย ขนาด5 คูณ 20 เซนติเมตรนะครับตัวนี้ก็เหลืองทองนะครับหินทรายเหลืองทอง5 คูณ 20ตัวนี้ นะครับเป็นหินทรายเขียวเซาะ2ร่องนะครับเซาะ2ร่อง ขนาด5 คูณ 20 เซนติเมตรตัวนี้ก็หินทรายหน้าธรรมชาตินะครับขนาด5 คูณ 20หินทรายเขียวหน้าธรรมชาติขนาด5 คูณ 20นะครับ มาดูตัวถัดไปนะครับหินกาบดำ ขนาด10 คูณ 10นะครับตัวนี้หินกาบสีสนิมขนาด10 คูณ 10ตัวนี้นะครับหินกาบดำขนาด5 คูณ 30ตัวนี้ก็หินกาบดำขนาด5 คูณ 20นะครับ มาดูฝั่งหินทรายกันบ้างครับตัวนี้หินทรายแดงนะครับขนาด5 คูณ 30ตัวนี้หินทราย เหลืองลายขนาด5 คูณ 20นะครับ ตัวนี้ หินทรายเขียวจิ๊กซอหน้าเรียบสลับหน้ากระแทกแบบ 7 ชิ้นนะครับ ตัวนี้ก็หินทรายจิ๊กซอเหมือนกันครับ แต่จะเป็นหินทรายเขียวผสมกับหินทรายแดง นะครับ ตัวนี้หินทรายจิ๊กซอสีเหลืองทองหน้าเรียบ สลับหน้ากระแทกผสมหน้ากระแทกนะครับ ตัวนี้ก็หินทราย ขาวจิ๊กซอนะครับหน้าธรรมชาติแบบ 7 ชิ้น นะครับ อันนี้ตัวอย่างบางส่วนนะครับของหินที่ทางร้านจำหน่าย ซึ่งก็มีอีกหลายตัวนะครับที่ไม่ได้เอามาโชว์ในที่นี้ที่เราไม่ได้เอามาโชว์ก็สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ สอบถามหรือว่าอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับหินชนิดต่างๆ ที่เรามีจำหน่ายเนี่ยก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้ที่ Line @hinkorat หรือ โทรเข้ามาที่ 0809109166 นะครับ ก็แต่ละตัวนะครับก็จะมีราคาไม่เท่ากัน ก็สนใจตัวไหนก็โทรสอบถามเข้ามาได้ นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ